แม่เก็บตก น้องตาแม่สวยไปหมด
และเพลงหมดด้วยอาจารย์
สวัสดีค่ะได้เวลาแจมข่าวแซ่บเย็บข่าวแปลกกับกะละแมและเก็บตกกันแล้วนะคะเริ่มที่พี่จุ๋มบอยเด้งค่ะโอ้โหเพลงคันหูนี่มันไม่จบไม่สิ้น วันนี้จะโดนแปลงเป็นอะไรเพลงอะไรอีกเชิญฟังได้เลยค่ะ
ร้อยเอกสุธีหรือท่านวางจีวร บอกว่ายังมีอีกเพลงหนึ่งที่ยินดีนำเสนอที่สุด นั่นก็คือฟังหูไว้หู แปลงจากคันหูยอดฮิตเนี่ยแหละ
มีที่มาที่ไป
ค่ะ
นะครับว่าคนเราเนี่ยถ้าเกิดฟังอะไรไม่ได้สับจับไปกระเดียดแล้วก็จะเกิดปัญหาทุกครั้งไป
นั่นน่ะสิคะ งั้นก็ขอฟังสักท่อนนะคะท่านวางจีวรค่ะ
ฟังนะฟังอย่างตั้งใจฟังหูที่ไรละไว้หูทุกที
โอ้โหไว้หู
อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆเดี๋ยวจะกลายเป็นโดนหลอกหมดดี ฟังธรรมะนั่นแหละเป็นของดีก่อนหลับก่อนนอนฟังพระสอนสักทีฟังแล้วคิดดีละคนลุกคนชัน
แหมท่านวางจีวรก็ฟังธรรมะนี่ขนลุกขนชันเลยล่ะ หมดเวลาของกะละแมแล้วลากันไปก่อนด้วยเพลง Hello Kitty ให้กับลูกกตัญญูชนนี้นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
จบแล้วพี่น้องขอบคุณครับ